อัดแล้วยังนะ อ๋อโอเคอัดแล้ว ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มีพัสดุมาส่งสองกล่อง เอ้ย สอง สองอย่าง หนึ่งกล่องกับหนึ่งห่อ มาแกะกันค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเคส เด้ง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  ซูเปอร์เคส สั่งมาจาก Lazada มาจากเมืองจีน เต้นเต้นเต้น เขาเคลมว่าเขาทนทานนะ ไม่รู้ทนทานจริงไหม ที่ซื้ออยากได้เพราะมันมีไอตัวเนี้ยเขาบอกมันปิดปุ่ม ไอตัว ไอเนี่ยของ iPhone รุ่นใหม่เป็นแบบเคลียร์นะคะ อ่ะ แกะ เต็งเต็ง เอ ระหว่างเอาอันนี้กับอันที่ใช้อยู่ไปเที่ยวไต้หวันนี่เอาอันไหนดีก็ไม่รู้ เดี๋ยว เฮ้ย ความแข็งความหนาก็พอประมาณ ก็ได้มาในราคามันเท่าไหร่นะ ใช้โค้ดนู่นนี่นั่นลด ใช้เหรียญลด สามร้อยป่ะ จำไม่ได้ละ เออ แต่ว่าเมื่อวานไปจับไอตัวของ Caseify มา เออ รู้แล้วว่าทำไมมันถึงแพง มีความแบบ หนาแน่นมากจริงๆ เนี่ย ที่ซื้อมาเพราะมันมีตรงเนี้ยค่ะ โอเค กล่องต่อไปอันนี้ตื่นเต้นมาก เราต้องมาแกะกล่อง อันนี้ก็คือไม้เซลฟี่ แน่นอน ตอนนั้นไปถึงเมืองจีนจะไปซื้อก็บอก อ๋อ ของรุ่นเก่าหมดไม่มีขายแล้วให้รอรุ่นใหม่ เปิดตัววันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ มาค่ะ นี่นะ อันนี้ได้มาจาก Shopee นะคะ เพราะว่าเช็คราคาแล้วบน TikTok บน Shopee Shopee ถูกสุดแล้วก็ซื้อ Shopee โอ้ย อุ้ย เป็นรอยเลย ไม่เป็นไร โอเค มาแกะกล่องกัน เป็นรอยแล้ว โอเคค่ะ ทุกครั้งของการซื้อของเราควรต้องอัดวิดีโอไว้ เพราะตอนเดี๋ยวนี้ก็คือแบบเผื่อมีอะไรผิดพลาดเราก็ใช้วิดีโอเนี่ยค่ะ เป็นตัวไปเคลมได้ เพราะว่าเดี๋ยวพลอยจะไปไต้หวัน ก็เลยอยากจะได้ไม้เซลฟี่เอาไปไว้ถ่ายรูป ตอนไปญี่ปุ่นก็คือพลาดมาก พลาดหนึ่งก็คือลืม หยิบไอ้ของที่มีอยู่ไป พลาดสองก็คือไม่ได้ซื้อใหม่ด้วย โอ้ย นี่จะเป็นตัวโหมัน ที่อยากได้ไอ้รุ่นนี้มันเป็นอะไรนะ อันใหม่อะ เจ็ด พี สักอย่างหนึ่ง ไม่มีแฟลชให้เพราะว่า เออ รู้สึกว่า ของมันต้องมี made for iPhone อ๋อ โอเค ไม่รู้ว่าเห็นมันเป็นชุดแล้วมันแพงกว่านิดหน่อยก็เลยสั่งทั้งเซ็ตทั้งชุดมา ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วมันใช้ยังไงนะ เอ้ย ใช้ไม่เป็น เขาบอกว่าอันตัวนี้มีขา built-in ในตัวละรุ่นใหม่ อ๋อ เป็นแบบนี้ อ๋อ วางได้เลย แล้วนี่ใช้ไงอะ ต้องติดอย่างนี้ก่อนเหรอ เอ๊ะ อ๋อ มันเหมือนเป็นระบบแม่เหล็กเนาะ อ๋อ โอเค แล้วมีอะไร นี่ แฟลชติดทางนี้ ตึ้ง อ๋อ มันจะเป็นผู้ช่วยพลอยเหรอ อ่ะ มาแกะกันนะคะ นี่เขาบอกว่าอะไรนะ เป็นไมค์เป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง อุปกรณ์เสริมนะคะ ก็คือ เอ่อ มันคืออะไรนะ wireless microphone ก็คือเป็นไมค์นั่นเอง แบบไร้สาย อันนี้ซื้อมาประหนึ่งว่าจะเป็นแบบ บล็อกเกอร์มือตีอะไรนะ บล็อกเกอร์ ยูทูบเบอร์ เอ่อ อินฟลูเอนเซอร์มืออาชีพแล้วนะคะเนี่ย อ๋อ สายชาร์จ อันไหนตัวของอยู่ไหน อ่ะ อยู่เนี่ยนะ นี่นี่อาจจะเป็นอันนี้ อ๋อ นี่อุปกรณ์มันนี่นี่นี่ และนี่คือกระเป๋าใส่ เอ่อ สายต่างๆนะคะ เอ เราใช้ยังไงนะ ก็ยังใช้ไม่เป็น เปิดยังไงอะ on off อย่างนี้เหรอ เอ้า ตายละ หลุด อ๋อ โอเค on แล้วอย่างนี้ ดึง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  อ่ะ อ๋อ โอเค เดี๋ยวต่อไปพอจะใช้อันนี้แหละ ทำคอนเทนต์นะคะ แล้วนี่คืออะไร must have app for ดี เจ ไอ user มาดูกัน เดี๋ยวต้องดาวน์โหลดนะคะ เฮ้ย แล้วจะจะมีอันนี้ไปทำคอนเทนต์ที่ไต้หวัน นี่คืออะไร Phone Camera Direction อ๋อ ว่าคือต้องอยู่ตรงนี้ โอเค อ่ะ เราปิดยังไงนะ เอาเอาอ๋อ อ๋อ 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 ก่อนจะปิดจะต้องเอาไอ้นี่ออกก่อนใช่ไหม อุปกรณ์เสริมมันเนี่ย อ๋อ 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 ขอโทษ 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 โทษ โอเค อ่ะ แล้วแกะยังไงอะ เดี๋ยว เปิดค้างไว้ก่อน มา item ต่อไปนะคะ งงละชีวิตใช้ไม่เป็น อย่างเช่นไอตัว HomePod ที่ซื้อมาก็กว่าจะใช้เป็น ก็นิดนึง อ่ะ เปิดถุง อันนี้เป็นเป็น session เปิดถุงช้อปปิ้งนะคะ วันนี้ได้กระเป๋า Timberland แบบนี้มาอีกหนึ่งใบ วันก่อน ไปซื้อใบใหญ่มา คือรู้สึกว่า ใบนั้นแอบใหญ่ไปนิดนึงหรือเปล่า ถ้าเกิดเราจะไปไต้หวันเราจะถือกระเป๋าใบนี้ แล้วกระเป๋าใบนี้ แล้วใบนั้นก็คือเอาไปเผื่อ เผื่อซื้อของเยอะตอนขากลับ อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ แต่รู้สึกว่าเออใบนี้มันก็คือแบบขนาดกำลังโอเค แล้วที่ชอบก็คือมัน คล้องแขนอย่างนี้ได้ พอชอบตรงที่มันแบบคล้องได้อย่างนี้ ก็ขึ้นไหล่ได้ เออ ก็คือโอเค ค่ะ item ต่อมาก็คือจะเป็น ชุดนะ รีบซักเลย คือเอ้ยต้องรีบซักไม่งั้นเดี๋ยว เขาเรียกว่าไงนะ ไม่ได้เอาไปใส่ ไม่พลอยไม่ได้จะเอาชุดนี้ไปใส่พลอยว่าพลอยจะเอาชุดนี้ ดิ้ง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 ไปใส่ เดี๋ยวต้องรีบเอาไปซักนะคะ งั้นเดี๋ยวมาดูกันมีอะไรบ้าง วันนี้พอดีว่าไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้ามา แล้ว พี่หน้าเฮาส์เขาก็มีเซลล์นะคะ ก็เลยอ่ะจัดมาชุดนี้กะว่าใส่เดินทางขึ้นเครื่องไปไต้หวัน ตัวนี้ แล้วเขาก็บอกว่าตัวนี้เป็นอะไรนะ limited edition อะไรของเขาว่าที่เขาจะไม่ทำผลิตแล้ว pattern นี้แบบเป็น เอ่ออะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เลยอ่ะจัดมาอีกหนึ่งชุด จริงๆก็ใส่ได้นะ เขาบอกว่าพอดีว่ามีญาติอยู่ไต้หวัน เขาบอกว่าเอ้ยตอนกลางวันก็คือ เอ่อมีความร้อน เอ่อไม่ใช่ร้อนมันก็ไม่ได้หนาวมาก ก็ใส่เสื้อแบบบางๆก็เอาอยู่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ อันนี้คือชอบลายนี่ Cherry Blossom เหมือนแบบอันนี้เป็นกางเกงนะคะ แล้วก็เสื้อ เป็นแบบธีมตรุษจีน พอเลยวันตรุษจีนเนาะของก็เซลล์เป็นธรรมดานะคะ เพราะว่าเลยเทศกาลไปแล้วก็จะมีขอจีนนิดหน่อย แล้วอันนี้ก็คือลายเดียวกันเลย รู้สึกว่าลายมันสวยน่ารัก แต่เป็นเดรสนะคะ คือชอบใส่ชุด เพราะว่าแบบรู้สึกว่าเอ้ยใส่แล้วมันก็ สบายดีค่ะ อ่ะ มาต่อกันที่ถุงต่อไป แต่อันเนี้ยไม่ได้เป็นถุงช้อปปิ้งนะ เป็น พอดีว่าวันนี้ไปงานของ ด็อกเตอร์ไลฟ์มาพลอยเป็นลูกค้าเขาเนาะ ก็เลยได้ของแถมจากงานมา ในฐานะลูกค้าที่ไปร่วมงาน อันนี้เป็นเล่นเกมได้เซรั่ม กับ Aqua Lock Hydrogel อันนี้เป็นถุงที่เขาให้ลูกค้าเป็นของสัมมนาคุณนะคะ ก็เป็น เอ่อ pre-aging serum แล้วก็มาร์กหน้าสองแผ่น เอ่อ ขอจบ คลิปวันนี้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ